สวัสดีครับวันนี้เป็นวันจันทร์ครับที่ 13 ตุลาคม ปี 2568 เวลาครับ 4:06 น.นะครับโดยประมาณครับ 4 โมงเย็นนะ6 นาทีครับ โดยประมาณครับ มาพบกันอีกหนึ่งวันครับสำหรับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีซ่อมเบนซ์ BM 4 วันโวเป็นยุโรปเฉพาะทางผมช่างเฟิร์สครับ ก็ มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คันนี้นะคือ BM X1 นะครับที่เดินทางมาจาก แถวแถวนนทบุรีนะครับกรุงเทพนะ ขับมาให้เราตรวจสอบเรื่องอาการเกียร์กระตุกนะครับจากคลิปที่แล้วนะ ก็มีหลายอาการนะครับที่พบเจอนะครับรายการแรกนะเกียร์กระตุกกระชากนะครับ เกียร์1ไปเกียร์2นะครับและมีอาการวืดนะเกียร์สลีปในบางช่วงนะครับ นะรายการที่2ครับมีน้ำมันเครื่องหายนะเติมบ่อยครับ นะน่าจะเกิดอาการ จากการที่ซีลหมวกวาล์วหลวมนะฮะ แล้วก็น้ำมันเครื่องลงในกระบอกสูบนะครับแล้วก็พบเจอ O-ring 2ตัวนะครับซึ่งเป็น ด้านหน้าเครื่องนะฮะที่เป็นวาล์วโน้ตนะฮะรั่ว2ตัวนะครับ รายการที่3นะฮะเป็นอาการน้ำหายครับเกี่ยวกับน้ำยาหล่อเย็นหายพบท่อน้ำ3ท่อนนะครับมีรอยรั่วนะฮะ รายการที่4ครับเครื่องอืดนะฮะเดี๋ยวเราตรวจเช็คกันภายหลังนะครับจากการที่เราต้องประกอบเกียร์เข้าไปก่อนนะครับนะ ก็คือรายการที่4นะครับ นะส่วนรายการที่5ครับเดี๋ยวเราดูกันต่อนะว่าจะซ่อมเยอะไหมนะก็คืออาการ น้ำยาแอร์รั่ว leak นะครับเป็นรายการที่5เบื้องต้นนะครับได้ เจ้าของรถท่านเจ้าของรถได้โทรมาพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วครับก็ดำเนินการซ่อมตามเนื้อผ้าไปนะครับเราได้แจ้งไป นะฮะตอนนี้นะครับก็ดูกันไปครับ FC มีข้อมูลให้ท่านดูนะฮะ หากท่านมีปัญหาอย่างที่ผมบอกไปนะครับรายการที่ผมบอกนะครับก็จะได้เป็นปั่นตรวจสอบรถตัวเองนะครับให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเวลาเข้าอู่จะได้ชี้แจงช่างได้ถูกต้องนะฮะรถเราจะได้สมบูรณ์ครับบางทีแนวทางการซ่อมไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นรถที่เข้าไปอาจจะไม่สมประกอบมากนักนะเวลาออกมาใช้งานนะครับเพราะว่า ต่างคนก็ต่างไม่บอกกันนะฮะช่างก็ไม่บอกเราส่วนเราก็ยังไม่มีความรู้ฮะก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรกับช่างนะวันนี้ถ้าทุกท่านมีอาการอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวตามไปดูครับว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะเบื้องต้นครับ เราได้ถอด ชุดวาล์ว body ของเกียร์ลงมาเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ นะก็อันนี้คือ ชุดสมองเกียร์นะครับนะหรือชุดTCM นะครับพูดง่ายๆนะครับ นะก็คือ transmission แหละครับนะฮะ control module นะฮะก็คือ TCM นะที่เขาชอบบอกว่าสมองเกียร์เสียสมองเกียร์เสียก็คือตัวนี้แหละครับ นะในชุดนี้จะมีแผงวงจรอยู่ด้านในนะครับหรือ มีโปรแกรมของเกียร์อยู่ด้านในนะครับนะทำนองนั้นครับแล้วชุดนี้จะมี solenoid นะติดอยู่ในชุดนี้เลยครับ8ตัวนะครับในรุ่นนี้นะเป็นเกียร์ GM ครับ นะน่าละรหัสน่าจะเป็น 6L45 นะครับรุ่นนี้นะฮะ อันนี้คือสมองเกียร์นะครับนะเราจะพามาดูครับชุดนี้คือชุดตำแหน่งเกียร์นะครับเลื่อนตำแหน่งเกียร์นะครับ นะ แล้วก็ที่ท่านเห็นนี่คือเพจนะฮะ นะเพจของสมองเกียร์ครับ นะอันนี้คือตัวสมองเกียร์ครับที่ประกบกันครับสองด้าน ข้างในจะมีลูกบอลนะสีเหลืองหรือสีดำอยู่นะครับ นะ ก็เกี่ยวกับชุด control นะที่น้ำมันเกียร์จะต้องวิ่งเข้าไปบีบที่หม้อคลัตช์นะครับ นะต้องผ่านชุดนี้ก่อนครับ นะแรงดันจะต้องผ่านชุดนี้ครับเพื่อส่งน้ำมันไปยังลายต่างๆนะฮะ นะบีบหม้อคลัตช์นะทำให้คลัตช์ได้จับตัวนะรถถึงจะออกตัวได้นะครับทำนองนั้นครับ นี่ฮะสองชิ้นนะเดี๋ยวเราล้างให้นะครับ นะเบื้องต้นต้องตรวจสอบ solenoid A นะครับคอมพิวเตอร์แจ้งว่า solenoid A เนี่ย นะติดขัดนะครับนะเดี๋ยวเรา ตรวจสอบนะครับแล้วก็ล้างวาล์ว body ไปเลย นะจะได้ หมดปัญหาไปทีละเปาะนะครับนะทีนี้เรามาดูกันที่ตัวรถครับนะผมจะพาไปดูครับ ให้ท่านชมภาพไปก่อนนะฮะ ก็เป็นคลิปสั้นนะครับนะพยายามให้รวบรัดที่สุดแล้วก็ อยากให้ท่านเข้าใจมากที่สุดนะนี่คือการรื้อของเรานะ นะรื้อตรวจสอบนะครับ นะ ก็ตามไปดูที่ตัวรถกันครับตอนนี้เรายกลอยนะฮะ นะครับนะแล้วเราก็ดำเนินการปิดอ่างไว้เรียบร้อยนะเดี๋ยวน้ำมันเกียร์มันหยดนะครับเราปิดอ่างไปแล้ว นะเบื้องต้นนะครับผมจะเปิดไฟท่านดูว่า เราเปิดแล้วนะ ก็คาน็อตไว้ฮะ3 ตัว 4 ตัวเนี่ย น็อตถูกถอดมาแล้วเห็นไหมฮะ นะ ก็ จะถ่ายให้ดูนะครับว่า อาการน้ำมันเครื่องรั่ว leak ครับรั่วจากจุดไหนบ้างนะแล้วก็น้ำ นะท่านจะได้มีความรู้กันไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง นะบางทีอาการน้ำหายหาไม่เจอนะครับเพราะว่า มันจะดูจากใต้รถครับถึงจะเห็นนะบางครั้ง นี่ครับ น้ำมันเครื่องหยดมาถึงนี่นะฮะเบิ้งนี้ครับผมเช็ดไปแล้วนะฮะนี่ฮะดูด้านใน ด้านในนะจะมีอาการหยดอยู่ครับเห็นไหมเหลืองๆนะครับ ไม่รู้ท่านเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดูครับ เห็นไหมเหลืองๆนะ เห็นนะอ่ะพยายามอย่างที่สุดนะให้ท่านเห็น นะอยู่ด้านในครับแล้วมีคราบสีเขียวนะฮะนี่ฮะ น้ำยาหล่อเย็นหยดอยู่ เห็นชัดมากครับนะ เดี๋ยวพยายามเอากล้องเข้าไปข้างในครับไม่รู้ว่าเข้าไปถึงไหมด้านในนั่นแหละครับ นะ เห็นไหมมีคราบน้ำมันเครื่องอยู่ด้านบน นะเป็นอะไรนะครับน้ำมันเครื่องไหล นะกับท่อหม้อน้ำเส้นล่างครับที่มีน้ำเขียวติดอยู่เนี่ย เนี่ยมือผมชี้ให้เห็นน้ำเขียวติดอยู่ไหมฮะ เดี๋ยวนะพยายามไม่เห็นเนี่ยเห็นไหมน้ำเขียวติดอยู่ที่ท่อครับ ฝั่งขวาของจอจะเป็นน้ำมันเครื่องที่ไหล นะส่วนตรงกลางจอจะเป็นน้ำยาหล่อเย็นสีเขียวครับที่อยู่ใต้ท่อน้ำครับท่อนแรกนะที่รั่ว นะครับ ดูท่อนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเอากล้องขึ้นไป ถ่ายให้นะครับเดี๋ยวมือสอดเข้าไป นู่นครับ เห็นไหมฮะที่ไฟส่องนะครับมันรั่วอยู่ด้านใต้เลยครับ เป็นท่อน้ำเข้าฮีตเตอร์นะท่อนี้ที่ผมเคยบอกไป นะครับถ้าดูด้านบนเนี่ยเราเปิดฝากระโปรงมาเนี่ยดูทุกเช้าใช่ไหมครับ บางทีมันปกติครับ นะเราก็คิดว่ารถเราเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรนะฮะจริงๆมันมีการรั่วซึมครับเมื่อ วิ่งครบรอบระยะต้องให้ช่างเข้าตรวจเช็คโดยละเอียดนะครับเขาเรียกเช็คระยะครับ ท่านจะได้รู้ตัวล่วงหน้าก่อนนะฮะ เดี๋ยวอาจจะเครื่องพังเสียเครื่องทั้งตัวได้นะครับ ถ้าเกิดมันแตกหักมาระหว่างทางครับมันอาจจะหลุดโพ้มาเลยก็ได้ฮะไม่ร้าวนะถ้าร้าวก็หยดน้อย แต่ถ้าแตกหักโพ้น้ำจะไหลเลยครับทีนี้ถ้าเกิดเราเผลอครับเสียเงินเป็น หลายหมื่นนะฮะยกช็อตบล็อกทีก็ 5-6 หมื่นนะครับรวมค่าแรงก็ 7-8 หมื่น เสียเงินเยอะนะนี่ท่อนแรกนะที่เห็นรั่วนะส่วน ท่อนะผมมือลงมาก่อนส่วนท่อหนวดปลาหมึกเนี่ยครับเส้นนี้ฮะเที่ยวยาว นะเจ้าของเขาเปลี่ยนมาแล้วครับมีการลงวันที่ไว้เลยนะฮะ ท่อน้ำหนวดปลาหมึกเนี่ยวันที่อยู่ตรงนี้ครับ19 เดือน 12 ปี 67เนี่ยฮะเห็น นะลงวันที่ไว้เลยครับไม่รู้ท่านเห็นชัดนะตัวหนังสือสีฟ้าครับ เขาเปลี่ยนมาแล้วนะฮะ67นะเปลี่ยนมาพร้อมนี่ครับหม้อน้ำนี่ก็ลงมาปี67เหมือนกันเปลี่ยนคู่กันนี้เปลี่ยนคู่เดียว นะครับ ไม่รู้ว่าออยเกียร์เปลี่ยนหรือเปล่านะฮะเอาตามที่เราเห็นก่อนนะครับ ก็ข้อต่อน้ำมีรั่วด้านบนนะแล้วก็ ชุด O-ring วาล์วโน้ตนะครับ2ตัวเดี๋ยวผมจะพยายามเอากล้อง ซุกเข้าไปอีกรอบครับ ถ่ายท่านเห็นให้ได้ฮะว่ามันตัวไหนฮะนี่ฮะถ่ายจากด้านล่างครับ นะ วาล์ว2ตัวนี้นะครับ ที่น้ำมันเครื่องรั่วซึมมาแล้วก็ไหลบ่าลงมาด้านล่าง นะครับจากที่ท่านเห็นเนี่ยฮะน้ำมันเครื่องติดอยู่ที่ตามสายไฟบ้างนะปลั๊กบ้าง นะถ้าลองซูมดูครับจะเห็นชัดมากเนี่ย ไหลบ่าลงมานะครับ แล้วก็ข้อต่อน้ำสั้นนะด้านฝั่งนู้นครับ นะที่ผมทำคลิปบ่อยๆแล้วชอบเปลี่ยนนะฮะที่มีเปลือกหุ้มนะ เห็นไหมฮะรั่วเลยครับที่ เป็นฟอยล์ หุ้มกันความร้อนนะฉนวนนะครับ นะหรือฉนวนอลูมิเนียมนะท่านเส้นนี้ครับนะที่อยู่กลางกล้องนะเนี่ยนั่นแหละฮะ อันนี้น้ำก็รั่วด้วยครับ นะครับแล้วก็มียางฝาวาล์วนะซึมเล็กน้อย นะครับเดี๋ยวก็ว่ากันนะตามส่วน นะครับก็ เดี๋ยวนะขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงนะก็ตามที่ท่านได้เห็นนะว่า อาการรั่วซึมนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับอีกสัก2 นาทีแล้วกันนะเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้ ก็อยากให้ทุกท่านนะดูปัญหาของรถนะครับจะได้เข้าใจนะมีความเข้าใจ นะ เวลาเราไปทำ ตามอู่นะ เราจะได้ไม่ต้องเร่งรีบมาก นะเพราะว่าต้องมีเวลาให้ช่างได้วิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ตรวจสอบปัญหา นะครับ เมื่อ รถเรามีอาการทับซ้อนหลายหลายอาการนะครับ เราก็ต้อง ให้เวลามากขึ้นกว่าปกติเล็กน้อย นะครับเพราะการที่เราจะซ่อม safe เนี่ยโดยใช้เวลารวบรัดเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นะบางครั้งอาจจะได้ก็เท่ากับฟลุกครับนะช่างทำไปแล้วมันตรงจุดพอดี อย่างนั้นเขาเรียกฟลุกนะฮะแต่ถ้าด้วยหลักการที่ถูกต้องแล้วนะ เราต้องมีเวลาให้เช็คตามขั้นตอน แต่ละห้วงเวลาใช้เวลาหลายชั่วโมงทั้งนั้น นะ จากการวิเคราะห์ปัญหาเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนยกลูกถูกไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนยกลูกเกียร์ลูกเราประมาณ400,000นะเรารู้ก็เกียร์กระตุกนะ เราก็ยกทั้งลูกเลยครับ สั่งมา400,000แล้วก็ใส่เติมน้ำมันเกียร์แล้วก็ adapt เกียร์ไปได้เลยครับ reset ระบบนะอันนี้ก็ง่ายอะไม่ต้องคิดอะไรเลยถูกไหมเพราะนั้นงานซ่อมไม่เหมือนงานเปลี่ยน ต้องแยกกันให้ออกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดงานเปลี่ยนเนี่ยมันจะไว งานซ่อมเนี่ย มันจะช้า นะแต่มันได้2ประโยชน์นะครับ คือ save เงินในกระเป๋าเยอะมาก นะครับ แทนที่จะเอาเงินหลายๆแสนเนี่ยมาซ่อมบำรุงไปก็ได้อีก เป็น20-30 ปีแล้วฮะเงินแสนเนี่ยครับไว้ซ่อมบำรุง นะครับ เพราะนั้น การที่ช่างเขาขอเวลาก็ต้องมีห่วงเวลานะแต่บางอู่ก็อาจจะขอเวลาแล้วไม่ทำนะขอเวลาแล้วก็ดองรถไว้จัดฉาก นะครับ หลอก เจ้าของรถไปอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ต้องเลือกเป็นเคสๆไปนะครับ ในสิ่งที่ผมพูด ไม่ใช่ทุกอู่จะเหมือนกับผมหมด หรือเหมือนที่ผมพูดทุกประการอย่างนั้นไม่ใช่ หมายความว่าต้องมีเวลาในห่วงหนึ่งนะแต่ถ้าเราเข้าไปแล้ว การไล่ปัญหาของเรานะไม่ขยับเลย ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน แล้วดูท่าทีแล้ว ช่างไม่ได้กระตือรือร้น แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ ในการหาปัญหาหรือซ่อมบำรุงเลยนะเมื่อถึงตรงนั้นถ้าท่านรู้สึกได้ด้วยความรู้สึกนะก็ให้นำรถออกดีกว่า ให้ช่างเขาประกอบกลับแล้วก็รถออกซะ นะเปลี่ยนอู่ครับมันจะได้สำเร็จโดยสมบูรณ์นะง่ายๆครับ นะไม่ต้องทนอยู่ครับเพราะเราเป็นเจ้าของเงินนะอย่าลืม เราเป็นทั้งเจ้าของรถ เราเป็นทั้งเจ้าของเงินที่ต้องจ่ายอู่เขา นะครับ แต่ก็ให้เกียรติเขานิดนึงนะเพราะเขาก็พยายาม ซ่อมให้ท่าน นะต้องดูท่าทีนะครับพูดง่ายๆนะฮะต้องดูท่าที ถ้าเห็นท่าไม่ดีแน่นะโดนดองรถแล้วก็โดนเรียกเงินแน่ ต้องเอาออกครับ นะอย่าไปอยู่ครับเสียเวลาครับ เข้ามาตั้ง อาทิตย์2อาทิตย์แล้ว ยังได้คำตอบไม่กี่คำเองฮะแล้วก็ได้ความไม่มั่นใจแล้วก็ไม่แน่ใจ อันนี้เราต้องพิจารณาด้วยตนเองนะต้องออกเลยครับ ทันทีฮะ นะอู่มีเยอะแยะครับอู่ที่ดีพร้อมจะรับท่านเยอะแยะ นะครับ ก็ขอให้แยกแยะตรงนี้ออกนะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเจอ ข้อมูลที่ใกล้เคียงที่เราหาแล้วแล้วช่างแจ้งชัดเจน นะก็มีส่วนละไม้นะหรือมีส่วนที่เราทำการบ้านมาบางส่วน อันนี้ก็ต้องอยู่ต่อครับ เพื่อให้เขาพยายามหาให้เราให้ได้นะครับนะก็ให้เลือกเป็นเคสไปนะครับนะเราไม่ได้โจมตีเพื่อนช่างด้วยกันนะแต่ถ้าท่านเพื่อนท่านไม่พร้อมจะทำ นะครับ ด้วยกรณีอะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ก็ปล่อยรถเขาออกไปครับ อย่าไปเก็บของเขาไว้เลยครับ นะมันหมดสมัยนะยุคช่างโบราณนะดองรถไว้แล้วเรียกแขกนะมันไม่มีแล้วยุคนี้
อีกแล้วค่ะ
ว่าไงครับเจ๊กุ๊กมีอะไรไหมครับ
ไม่มีเดี๋ยวไปเอาแบตก่อน
โอเคเจ๊กุ๊กออกไปเอาแบต นะ เอาแบตเตอรี่นะพอดีไทเกอร์นะเป็นแบตเตอรี่ใช่ไหม ไทเกอร์เหลืออยู่ 6% นะครับความจุนะ กระแสนะ 6% เท่านั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตก่อนนะเพื่อความคงทนเห็นไหมฮะขนาดรถ อู่นะยังต้อง service กันตลอดเวลาเลย
ใช่เพราะว่าต้องพร้อมใช้ไงคะ
จะปล่อยปละละเลยไม่ได้นะ
ไม่นิดนึงเราต้องทำ
ยิ่งเราเป็นอู่เรายิ่งกลัวนะเพราะว่าเห็นรถสไลด์กันเยอะนะฮะ
แล้วเราเคยแต่ว่าเราเคยอะไรกินข้าวลิงแล้วค่ะ
กินข้าวลิงบ่อยใช่ไหม เพราะนั้นนะอันนี้ก็ เป็นข้อมูลนะตามๆเขาไปละครับนะฮะตามๆเขาไปนะทำอะไรก็ มีข้อมูลชัดเจนนะ จะได้ไม่ต้องไปนั่งกังวลนะเพราะช้าเร็วมันก็ต้องจ่ายอยู่นะครับ
ใช่
จะจ่ายวันนี้หรือจะจ่ายตอนรถสไลด์ฮะ
จ่ายตอนนี้ดีกว่า
นะพอรถสไลด์มาอู่ก็ต้องให้เปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถึงเวลาจ่ายต้องจ่ายครับ นี่ครับมาแล้ว วอลโว่ฮะ ไทเกอร์นะนี่ฮะ ได้ข่าวว่าเปลี่ยนข้างหลังใหม่ด้วยนะไฟทับทิม หลังใหม่ใส่กระจังหน้าใหม่ฮะก็หลายเงินนะคู่นี้ <laughs> คู่นี้เป็นตัวนอกนะหลายเงินมากนะ
แม่ไม่ได้จ่ายนะเขาจ่ายเอง
ก็เข้าใจเองนะอ๋อมีรายได้แล้วนี่เนาะ
รายได้เสริม
เหรอโอเคโอเค ไป นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาว่าทางนี้กันต่อนะ มีรถก็ต้องรถเก่าก็ต้องดูแลนะครับทรัพย์สินที่มีค่าอยู่แล้ว นะครับ เราต้องดูแลรถนะเพราะนั้น วัน คลิปนี้ขอแค่นี้แล้วกันนะครับผมถ่ายให้ท่านเจ้าของรถได้ดูด้วยแล้วก็ได้รับทราบกันไปด้วยว่า จอดกับเราใน1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ย ช่างมีความกระตือรือร้น นะหรือมีความเอาใจใส่ ในรถเราไหมนะครับท่านจะได้เอาไปเป็นแนวทางครับ ไม่ใช่ว่าจอดมา3 วันยังไม่ได้จับเลยนะ หรือบางครั้งนะครับผมเห็นนะรถที่มีต่อคิวเป็นจำนวนมากๆนะครับมีเอ็มหรือเบนซ์ก็ช่างนะที่ผมดูในรีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok นะ ผมดูแล้วไม่สมควรสักเท่าไหร่นะผมขอชี้แจงนิดนึง ผมคิดว่าท่านอาจจะคิดว่าอู่นั้นทำรีวิวได้ดีแล้วก็อยากจะเข้ารับซ่อมอู่นั้นนะแต่เราไปจอดรอคิวที่10 กว่า20 กว่า30 กว่า บางคนรถล้อมบ้านไว้เลย นะแต่ถ้าอู่ในกรุงเทพก็เรียงเป็นตับเลยครับเพื่อรอเข้าคิว แล้วช่องการทำมีอยู่ไม่ถึง 5-6 ช่อง ลิฟต์มี 5-6 ตัวครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปรอคิวเป็นเดือนแบบนั้นนะผมเห็นไม่สมควรนะครับ ผมว่าศักยภาพช่างทุกคนในกรุงเทพสามารถซ่อมได้ใกล้เคียงกันมาก นะพยายามกระจายรถออกไปครับ อย่าไปกระจุกอยู่ครับ นะการซ่อมถึงคุณจะรอเขา20 คิว ก็แค่ได้ซ่อมกับเขาแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะละเอียดรอบคอบไหมนะครับวันนี้ช่างปื๊ดนำเรื่องมาบอก นะครับการที่รถรอคิวอยู่เยอะแยะมากมายทำให้เจ้าของอู่ต้อง speed งาน ตัวช่างไม่มีสมาธิในคันต่อคันจะต้องรีบเร่งเพื่อโชว์เจ้าของอู่ว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอารถคันใหม่ขึ้นเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นะแล้วเขาก็ผลักรถท่านออกไป ด้วยบางทีท่านคิดว่ารถท่านเป็นอาการเดียว แล้วไปที่นี่แหละถูกใจแล้วนะเขาเก่งแน่ละยังไงเขาจบ ท่านที่อาการที่ท่านเป็นเนี่ยฮะนะผมจะแยกให้ฟัง นะครับการเลือกเข้าอู่มันถึงมีความหมายและมีประโยชน์นะครับในคลิปนี้ นะผมจะติดต่างนะยกตัวอย่างให้ท่านฟังว่า ถ้ารถท่านมีอาการสะดุดนะครับ อย่างเดียวนะฮะ แล้วเข้าไปทำการรอคิวการซ่อมสมมุติว่าอู่นี้มี20คิวละ นะกว่าจะถึงคิวท่านในอีก2อาทิตย์นะผมสมมุตินะเอาอย่างเร็วสุดแล้ว ใน20คิวเนี้ยท่านรออีก2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์ เพราะฉะนั้นเมื่อรถท่านถึงรอบเข้าคิวเมื่อไหร่เขายกขึ้นไปเขาจะดูตามตาราง อ๋อคันนี้สะดุดใช่ไหมครับเขาจะหาอาการ หนึ่งหาอาการโดยไวจับตัวไหนเจอเปลี่ยนปุ๊บหายปั๊บเขาจะปล่อยรถทันที นะครับการตรวจทานตรวจสอบไม่เกิดขึ้น ความละเอียด 100% จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนในอู่แบบนี้นะครับนะผมยืนยันด้วยตัวของผมเลยประสบการณ์ตรง นะเกือบ30 ปีนะครับนะต่อให้มีลูกน้องเก่งขั้นเทพนะยังไงก็คือลูกน้องท่านต้องเข้าใจคำว่าลูกน้อง นะถึงเก่งคำว่าลูกน้องก็จ้างมากินแรงงาน อาจจะเก่งเพราะว่าอยู่มาหลายปีแล้วเขาฝึกถอดน็อตเข้าน็อตออกเก่ง แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะ maintenance ตามลำดับได้ถูกต้องทั้งหมด นะครับรายละเอียด detail มันอยู่ขึ้นอยู่กับผู้มีประสบการณ์แล้วก็มีอายุงาน แล้วก็มี ความรู้และวุฒิภาวะประกอบไปด้วยทั้งหมด เพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่เจ้าของอู่การตัดสินใจในการซ่อมเขาก็แค่เสร็จแล้วก็บอกลูกพี่ว่าเสร็จ ถูกไหมฮะเพราะลูกพี่ก็ต้องรอคันอื่นขึ้น คันอื่นก็โทรมาทุกวันขึ้นหรือยังครับรถผมได้คิวหรือยังรถผมถึงรอบหรือยังรถผมได้คิวหรือยังรีบแบบนี้ครับเจ้าของรถก็จะไม่ปล่อยถูกไหมฮะโอกาสทอง เพราะว่ารถมาต่อเยอะยังไงต้องรีบเอาเงินทั้งนั้นที่เข้าได้ไม่ได้เปลี่ยนแม่งไปก่อนเถอะเอาเงินเข้าเดี๋ยวพอออกไปแล้วมีอาการเดี๋ยวสไลด์กลับเข้ามาเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะฉะนั้นการที่ต่อคิวเยอะๆจะโดนแบบนี้หมดเลยแทบทั้งหมดเลยยืนยันนะคุณสังเกตได้ศูนย์บริการใหญ่ เขาจะทำตามรอบ นะเขาจะทำให้ค่อนข้างละเอียดพอสมควร นะ ก็คือเขาต้องรักษาชื่อเสียงเขาด้วยหลายๆด้านรถจอดก็ต้องจอดรอก็ต้องรอแต่สังเกตว่าอู่นอกจะรอไม่ได้เพราะอะไรลูกค้าโทรบี้ เพราะฉะนั้นปัญหาเกิดขึ้นกับรถท่านหมดเลย อาการสะดุดหายแต่ก็หายแบบ ไม่สนิท 100% บางคันก็หายสนิท 100% เพราะฟุก นะฮะ ส่วน ลูกน้องนะเหลือไปเจอน้ำกำลังจะแตกท่อกำลังจะแตกน้ำกำลังจะรั่วซึมๆเล็กๆน้อยๆปล่อยมันเพราะมันอยู่นอกเหนือรายการ นะสายเบรกกำลังจะฉีกกำลังจะแตกปล่อยมันน้ำมันเกียร์รั่วซึมแล้วปล่อยมัน ยางยอยขาดแล้วปล่อยมันเดี๋ยวก็มาอีกรอบหนึ่งเพราะเราต้องรีบไปคันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวลูกพี่ด่าเพราะเราแช่นานแล้วจะได้เอาคันอื่นขึ้นเพราะเขารอคิวกันเห็นไหมฮะสภาวะเป็นลูกโซ่แบบนี้ค่อนข้างอันตรายนะวันนี้มาดูช่องช่างปื๊ดนะครับ คิดไต่ตองในสิ่งที่ผมพูดให้ดีนะผมนำประสบการณ์ตรงมาบอกแต่ไม่ได้พูดว่าอู่นั้นไม่เก่งไงเขาเก่งไงเพียงแต่คิวมันเกินไงคิวมันแน่น เพราะฉะนั้น ความรายละเอียด detail จะน้อยลงทันทีการซ่อมที่สมบูรณ์ 100% จะหมดไปทันทีเผลอๆจะติดลบเอาด้วยซ้ำไปบางอู่ นะเพราะรีบโกยแต่เงิน เราสังเกตลูกพี่จะไม่ค่อยเป็นอะไร นะก็มีแค่การพูดเท่านั้นที่เก่ง แต่ส่วนมากลูกน้องจะปฏิบัติเก่งแล้วก็ทำสำเร็จท่านจะดูได้ลูกพี่จะมือเปิดแค่2มือเท่านั้นส่วนท่อนล่างเนี่ยกางเกงขาสั้นบ้างเกงขายาวบ้างทับในบ้าง นะแล้วพยายามคิดหาออกรีวิว เพื่อจะได้ดึงคนเข้ามารถมากองเยอะๆนะแล้วคนใหม่ที่เข้ามาแทรกจะได้เห็นว่าโอ้รอคิวเนี่ยโหเต็มลานไปหมดเลย นะ ก็ผมว่า จะให้ผมพูดยังไงดีเอาแบบตรงๆเลยไหมครับ ถ้าพูดตรงๆถือว่าเขาเก่งครับ เขาให้รายละเอียดดีแล้วก็ทำรีวิวดีแล้วรถที่เขาซ่อมไปเนี่ยมันก็ดีดีทั้งหมดนะลูกค้าจึงติดใจนะมองอีกมุมที่ควรมองต้องเป็นมุมนั้นถูกไหมครับ แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งครับ มันเหมือนการเอาเปรียบลูกค้านะครับ เพราะว่าตัวเองอ่ะมีจุดบอดตัวเองรู้อยู่แล้ว แต่ตัวเองอ่ะก็ไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขอะไรเพราะมันทำไม่ได้ นะเพราะจำนวนคนที่จำกัดจำนวนสถานที่ที่จำกัดกับรถที่เข้ามันมามากขึ้น นะครับเพราะนั้นก็จัดฉากเป็นการจัดฉากไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รู้สึก เขาเรียกว่า อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าเขาจะไม่สนใจเขาต้องการแต่เงินเข้ามาก่อน นะก็เป็นธุรกิจเพราะเอาเงินจ่ายลูกน้องอันนี้เข้าใจได้แต่ผลเสียนะครับ ผู้ใช้จะไม่ได้รับ ความสมบูรณ์ที่ครบถ้วนเอาง่ายๆนะพูดสั้นๆ เดี๋ยวจะไป ด้อยค่าเขานะครับนะคือเขาเก่งจัดนะรถมาเลยเยอะเอาอย่างนี้ดีกว่านะเพราะฉะนั้นหากท่านไหนที่ รู้ข้อมูลจากผมแล้วแล้วก็ลองคิดกลับไปกลับมาช่างปื๊ดพูดมีเหตุผลเป็นไปได้ แล้วก็เชื่อผมบางส่วน ในประสบการณ์ซ่อมแต่ละคันต้องใช้ห่วงเวลาทั้งนั้นครับ ถึงช่างจะเก่งขั้นเทพเร็วอย่างลิงถอดเข้าถอดออกเร็วมาก นะ ก็มันจะผิดพลาดครับถอดเร็วจัดจะไปโดนตัวอื่นแตกหักครับ ถอดเร็วจัดก็จะไม่เห็นจุดอื่นนะโดยละเอียด นะครับประกอบเร็วจัดก็จะสับเพ่าครับลืมนั่นลืมนี่ นะแล้วเวลาไปลองรถเทสรถก็รีบๆร้อนๆนะไม่ประสบความสำเร็จทั้งหมดนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นสำหรับคิวเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้น ให้ท่านเลือกครับกระจายกันออกไปสมมติอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมครับมีอู่แน่นเลยครับก็ไม่สมควรต่อครับผมบอกเลยคุณกระจายไปอู่อื่นนะความสามารถศักยภาพกันผมว่าเท่ากันหมดเนี่ยไล่ๆกัน นะครับอย่าไปฝากความหวังไว้ให้ช่างคนเดียวหรืออู่เดียวเหมือนที่ลูกค้าจะมาหาผมเนี่ย นะพยายามจะมาซ่อมอะไรเงี้ยเราก็เหมือนเล่นท่าแอคท่า เพราะนั้นผมไม่ได้เล่นเล่นตัวนะคุณจะเอาเงินให้ผมแต่ผมคำนึงถึงตัวคุณด้วย ว่าต้องมารอหรือเปล่าหากรีบหรือเปล่าและต้องการรถที่สมบูรณ์หรือเปล่าหรือซ่อมมาหลายครั้งแล้วไม่สำเร็จหรือเปล่านะครับเพราะนั้นก็ลองตรวจทานดูในมุมนี้นะครับนะหวังว่า FC คงจะเข้าใจนะฮะแล้วก็ไม่ได้คิดติดลบนะก็สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในช่องนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ นะช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับช่วยกดให้ผมหน่อยครับผมจะได้นำข้อมูลเชิงลึกมาบอกท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็นบรรยายที่อยู่ในการซ่อมรถบ้างนะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะของการดูตัวระบบกับดูตัวช่างเพราะนั้นทุกอย่างต้องผสมผสานกันหลายมิตินะขอให้ท่านใช้รถ ที่ดีกันทุกคนนะแล้วก็ประสบความสำเร็จในการใช้รถกันทุกคนมีรถสมบูรณ์ใช้กันทุกคนนะครับผมช่างปื๊ดนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ